สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม จี ที เอ SAN เซิร์ฟ Santos City นะครับ คือเป็นเซิร์ฟที่เปิดใหม่นะครับ ผู้เล่นยังไม่มีนะครับ อันนี้เราเข้ามาเราก็จะได้อาหารแล้วก็เงินอีก ห้าร้อยนะครับ แล้วก็จะมีรถทำงานฟรีนะครับ อยู่ตรงนี้ปาจอดอยู่ตรงนี้ครับ หรือถ้าใครไม่ชอบนะครับ ก็จะมีที่เช่ารถให้นะครับ เช่ารถคือคือ อี ป๊อป นะครับ รถที่เช่าคือ อี ป๊อป แล้วก็ที่เบิกรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวระบบต่างๆนะครับ นี่ก็คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสาธารณะนะครับ จะอยู่ใต้สะพานใหญ่ๆเนี่ยครับ เวลาหรือไม่เราก็พับ จี พี เอส จี พี เอส ดูก็ได้นะครับ แล้วก็ที่ทั่วไปแล้วก็ ห้องน้ำสาธารณะนะครับ ในการอาบน้ำนะครับ เราเราไม่ต้อง เสียตังค์ซื้ออะไรนะครับ อาบน้ำฟรีและนอนฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่นอนนะครับ และนี่ก็คือที่นอนนะครับ จะอยู่แถวๆบาคาร่าเลยนะครับ จะอยู่กับบาคาร่าเลยนะครับ กดเอ็นนอนนะครับ ไม่เสียตังค์เลยนะครับ นอนฟรีนะครับ แล้วก็บาคาร่าตรงนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็คือเลเบลนะครับ เลเบลครับของ แล้วก็ เรเบลจะอยู่ตรงนี้ครับ ของแผนที่นะครับ ของผมนะครับ จะอยู่ที่ผมอยู่นะครับ วงแดงๆเนี่ย ที่แดงๆเนี่ย เราเข้ามาแล้วก็วิ่งมาที่คราฟอาวุธนะครับ แล้วก็จะมีคลังอาวุธให้เก็บของฟรีด้วยนะครับ นี่ครับตามนี้เลยครับ แล้วก็จะมีที่ให้ดูนะครับ นี่คือวัตถุดิบนะครับ คือรับประกันว่าตีติดครั้งเดียวครับ ตีติด ตีติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุ้มอยู่นะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็ เราจะคราฟของนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้คราฟของกดคราฟเลยนะครับ ถ้าของเรามีครบนะครับ กดคราฟเลยนะครับ พวกนี้ แล้วผมจะพาไปดูที่คราฟยา ต่างๆเลยนะครับ ที่คราฟยาก็จะมีเอ่อคราฟยาบ้าคราฟกัญชานะครับ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ก็ แล้วก็จะพาไปดูที่คราฟของต่างๆนะครับ ของต่างๆก็จะมี เอ่อของซ่อม แล้วก็เบ็ดตกปลา แล้วก็ เลื่อย เอ่อ เลื่อย เลื่อยตัดไม้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่ประมูลรถนะครับ นี่คือที่ประมูลรถนะครับ อยู่ตรง อยู่ อยู่ตรงนี้ของแมปนะครับ ส่วนนี้ของแมป นะครับ อยู่ที่ผมอยู่นะครับ เราเข้าไปตรงนี้นะครับ คือเวลาเราประมูลรถนะครับ เราก็ยืนยืนอยู่ตรงนี้ได้นะครับ เวลามีประมูลรถ เอาละครับ แล้วก็นี่คือสถานที่แต่งงานนะครับ คู่รักก็มาแต่งงานตรงนี้ได้นะครับ จะอยู่ส่วนนี้ของแมปนะครับ อย่าอยู่ตรงที่ผมอยู่เลยนะครับ ดูงานขับนี่ก็คือที่เก็บหอยนั่นเองนะครับ เก็บหอยก็เหมือนเซิร์ฟอื่นๆนะครับ กด N นะครับ แล้วเราเก็บนะครับ เก็บแล้วก็เอาไปขายที่ตลาด ตลาดก็จะเวลา ของก็จะปรับเปลี่ยนไปนะครับ ดูประกาศได้นะครับ และนี่ก็คืองานฆ่าวัวนะครับ กด N เพื่อฆ่าวัวเลย เราจะไปเร็วๆกันเลยนะครับ งาน และนี่ก็คืองานตัดไม้นะครับ งานตัดไม้ ส่วนนี้ก็คืองานเก็บฟางนะครับ จะอยู่ส่วนนี้ของแมปเลยนะครับ ตรงนี้ผมอยู่ แล้วก็กด N เพื่อเก็บฟาง และนี่คือการ แยกถอดอะไหล่รถยนต์นะครับ รถแยกอะไหล่รถยนต์อยู่ตรงนี้นะครับ ไปต่อ แล้วก็นี่คือคืองานแมงกะพรุนนะครับ เวลาเราจะเก็บแมงกะพรุนหรืออะไรเนี่ย ต้องมีอุปกรณ์งานแมงกะพรุนก่อนนะครับ เวลาเรามีปุ๊บเนาะ เรามาถึงตรงนี้แล้วก็ลงน้ำครับ แมงกะพรุนจะอยู่ในน้ำนะครับ ไปถึงก็กด N ได้เลยนะครับ ตรงเนี้ย และนี่คืองานฆ่าไก่นะครับ ขออนุญาตที่ภาพ มัวมัวนิดนึงนะครับ เพราะเป็นที่มอดนะครับ อ่า นี่คือที่อันเนี้ยอะไรวะเขาเรียกว่า งานแร่แร่แร่เนื้อไก่นะครับ อันนี้คืองานขุดเหมืองนะครับ ขุดเหมืองเนี่ยจะได้แร่ทุก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็นี่คืองานประกอบรถนะครับ กด N เพื่อทำงานนะครับ จะอยู่จะมีจุดแดงๆขึ้นให้ให้ดูเลยนะครับ นี่คืองานตกปลานะครับ ตกปลาเราก็มากด N เพื่อซื้อเหยื่อตรงนี้นะครับ กด N เพื่อซื้อเหยื่อนะครับ ให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กด N เพื่อตกปลานะครับ เหมือนเซิร์ฟอื่นเลย แล้วก็นี่คืองานเก็บส้มนะครับ จะอยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับ กด N เพื่อเก็บส้มนะครับ ก็งานเก็บ แอปเปิลนะครับ โอ้โห ขอโทษนะครับที่ภาพไม่ชัดนะครับ มันเป็นที่มอด จะจะให้อยู่ครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ และสุดท้ายคืองานก่อสร้างนั่นเองนะครับ กดทับก่อสร้าง กดทับยกเลิกก่อสร้างนะครับ ถ้าเราจะทำงานนะครับ และนี่คือของโดเนททุกอย่างเลยนะครับ รถ แล้วก็ บัตรเป็นชื่อ แล้วก็บัตรเปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็ วี ไอ พี แล้วก็เพิ่มบรรจุในกระเป๋า แล้วก็ลำโพงนะครับ แล้วก็ฉายาบนหัว แล้วก็ฉายาเข้าเซิร์ฟนะครับ ครับรถ donate ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบด้วยนะครับ เอ่อ Discord เซิร์ฟ เพจเซิร์ฟผมจะทิ้งด้านล่างคลิปให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่คือคลิปแรกที่ผมรีวิวด้วย โปรโมทเซิร์ฟด้วย ก็ขอให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันให้กันด้วยนะครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย